อันนี้ไก่อะไรไก่บ้านนี่หรือไก่เนี่ย
ไก่บ้านครับ
ไก่บ้านโอเครับ อ๋อ รับไก่บ้านมา
ครับมา
รับโลเท่าไหร่ครับลุง
70 บาทครับ
ลุงหนาวรับอยู่บ้านโนนทรายเนาะโล70
ครับ
บาทใครมาส่งก็รับเนาะ
รับ
รับอาจจะสมมติขายหมดเราก็ขังไว้ก่อน
ครับ
แล้วก็ทำไปขายก็มันไหนก็โนนสูงเนี่ย
ครับ โนนสูงกับตลาดนัดที่เดินเขาเอามาสั่งทำเข้าบ้าน เขาไปเลี้ยงผีสั่งทำน้ำยงน้ำยากิน
อ๋อ อย่าง ใครสนใจก็เอาไก่บ้านมาขายได้เนาะไก่ชนก็คือไก่บ้านไหม
ไก่บ้านไก่ชน
ไก่ตะเภาไก่บ้านทั้งไก่อะไรถึงฮะไก่หัวลอก
ไก่นี่ได้ขายขึ้นบ้านเองนี่แหละ
ขายหมดทั้งตัวผู้ตัวเมียรับหมดราคาเดียวกัน
ครับ ครับ
5 กิโลจะเกินยายหลายแต่เอาไม่เอา
รับซื้อประมาณกิโลครึ่งลงมา
กิโลครึ่งลงมา
ครับถ้าใหญ่เกินไปมันจะขายยาก
อ๋อ อ๋อ
ราคามันจะสูง
อืม รับซื้อโล70 บาทอ๋อประมาณโลครึ่งก็ไก่ไปไก่กำลังกินนะเนาะถ้าใหญ่ไปมันก็จะเหนียวประมาณนั้นเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อรับประกันได้
ทีนี้คนซื้อก็ไม่มีเงินซื้อตัวนึงส่ง200 300
อ๋ออันนี้ตกหนึ่งตัว
นี่ทำแล้วก็ประมาณ
ตก
ครับ คัดออกก็ประมาณตัวละกิโล 3 กิโล 4หมูนี่แหละครับครับประมาณแบบ
อืม ครับ โอเคสนใจก็มาติดต่อลุงหนาวเนาะ
ครับ
กับบ้านโนนนิทรายขอบคุณครับสวัสดีครับ